สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อชวนให้คิดตามกันจริง ๆ ค่ะ คือเรื่องของปรากฏการณ์ที่ว่าทำไมคนที่เราอาจจะเรียกว่าตื่นรู้ หรือเข้าถึงความเข้าใจทางจิตวิญญาณบางอย่างแล้วเนี่ยเขาถึงมักจะค่อยๆ แบบเฟดตัวหายไปจากความสนใจของคนทั่วไปอะค่ะ แทนที่จะออกมาแบบโหประกาศตัวยิ่งใหญ่หรืออะไรแบบนั้น เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแนวคิดที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งก็มีการอ้างอิงมาจากวิดีโอที่พูดถึงปรัชญาของ Alan Watt นะคะนักคิดที่เอ่อชอบสำรวจอะไรที่มันดูย้อนแย้ง แต่ก็ลึกซึ้งแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจเรื่องนี้กันว่า เอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ไอ้การหายไปที่ว่าเนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่ แล้วมันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับสังคม หรือว่าธรรมชาติของการตื่นรู้ของคนคนหนึ่งได้บ้างคะ
อืมน่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าปกติเนี่ยสังคมเรามักจะคาดหวังนะครับว่าการค้นพบอะไรที่มันยิ่งใหญ่ทางปัญญาเนี่ยมันควรจะมาพร้อมกับเสียงดัง ๆ พลังอะไรสักอย่างการเปลี่ยนแปลงที่มันเห็นได้ชัดเจน แต่ประเด็นที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยมันกลับบอกว่าเออบางทีการตื่นรู้จริง ๆอ่ะมันอาจจะนำไปสู่ความเงียบก็ได้นะ การถอยห่างออกมาจากสปอตไลท์อะไรแบบนี้ครับ มันเป็นการพลิกมุมมองที่เอ่อน่าค้นหาดีครับ
จริงด้วยค่ะ ภาพจำของคนส่วนใหญ่คือการตื่นรู้ต้องเหมือนแบบเปิดตัวยิ่งใหญ่ มีแสงไฟส่อง อลังการอะไรแบบนั้น แต่สิ่งที่แนวคิดนี้บอกมันกลับเป็นการถอยออกไปเงียบๆ เอ๊ะทำไมล่ะคะ มันเหมือนกับว่ากำลังจะดังแล้วนะ แต่กลับเดินออกจากเวทีซะงั้นทำไมเขาถึงเลือกแบบนั้นคะ
ครับประเด็นหลักเลยนะครับที่แหล่งข้อมูลเขานำเสนอเนี่ยเขาบอกว่านี่มันไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ ไม่ใช่การหนีปัญหาด้วย แต่มันคืออิสรภาพครับเออเมื่อใครสักคนตื่นรู้เนี่ยเขาจะเริ่มมองเห็นเกมที่สังคมส่วนใหญ่กำลังเล่นกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเพื่อสถานะ ชื่อเสียงหรือว่าความสำเร็จในแบบต่างๆ เนี่ยเขาจะเห็นว่ามันเป็นแค่เกมเกมหนึ่งเท่านั้นเอง มันไม่ใช่ความจริงแท้ทั้งหมดของชีวิต พอเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ย การที่จะทุ่มเทเล่นเกมนั้นแบบเอาเป็นเอาตายเหมือนเดิม มันก็ดูจะไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วนะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มีการเปรียบเปรยอันนึงที่ที่ชอบมากในแหล่งข้อมูล เขาบอกว่าเหมือนคนที่กำลังวิ่งแข่งกันแบบเอาเป็นเอาตายเลย แล้วจู่ๆก็อ่ะรู้ตัวว่านี่มันฝันนี่นา พอรู้ว่าเป็นฝันจะให้วิ่งหน้าตั้งต่อมันก็คงรู้สึกแปลกๆแล้วใช่ไหมคะ แล้วมีประโยคหนึ่งที่สะดุดใจมากๆค่ะ เขาบอกว่าการหายไปของพวกเขากลับส่งเสียงดังกว่าการปรากฏตัวเสียอีก เอ่อประโยคนี้มันฟังดูขัดแย้งแต่ก็น่าคิดนะคะ มันดังในแง่ไหนเหรอคะ
ครับ ถ้ามองในภาพที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ การที่เขาหายไปเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการหนีจากชีวิตไปเลยนะครับ แต่มันเหมือนเป็นการถอยห่างออกมาจากเอ่อสิ่งที่ไม่จริงมากกว่า พวกเปลือกนอกภาพลวงตาต่างๆ พวกกลไกทางสังคมที่มันเรียกร้องให้เราต้องแสดงออก ต้องแข่งขัน ต้องเป็นที่ยอมรับอะไรพวกนั้นนะครับ พวกเขาเหมือนได้ทำเอ่อการแลกเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยนะ คือแลกความต้องการการยอมรับจากข้างนอก อย่างเช่น ชื่อเสียง ตำแหน่ง การเป็นคนเด่นคนดัง แลกสิ่งเหล่านี้กับการได้ดำรงอยู่อย่างสอดคล้องกับความจริงภายในตัวเองอย่างเรียบง่าย การแลกเปลี่ยนนี้แหละครับ ที่ทำให้พวกเขากลายเป็นเหมือนคนที่มองไม่เห็น หรือว่าคนที่อยู่นอกเรดาร์ของสังคมส่วนใหญ่ไป เพราะสังคมส่วนใหญ่ มัวแต่มองหาแสงสีเสียงความสำเร็จที่มันจับต้องได้ตามแบบแผนนะครับ
การดำรงอยู่อย่างเงียบๆที่ว่านี้ มันก็ไม่ใช่ความเงียบแบบว่างเปล่าโหงๆนะคะ แต่กลับเป็นความเต็มเปี่ยมแบบหนึ่ง แหล่งข้อมูลใช้คำได้น่าสนใจมาก ว่าพวกเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความเงียบงันที่ส่งเสียงฮัมอยู่ ภายใต้เสียงรบกวนทั้งมวล ความเงียบแบบนี้มันมีลักษณะยังไงคะ มันเป็นแบบไหนกันแน่
ครับ ความเงียบในบริบทนี้เนี่ยมันไม่ใช่การตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลยนะครับ ไม่ใช่แบบนั้น แต่มันคือสภาวะของการดำรงอยู่อย่างเอ่อลึกซึ้งขึ้น เป็นการปรับจูนคลื่นความถี่ข้างในตัวเอง ให้มันเข้ากับจังหวะของธรรมชาติ หรือแกนแท้ของชีวิต ซึ่งจังหวะพวกนี้มันละเอียดอ่อนกว่า แล้วก็มักจะถูกเสียงดัง ๆ ของความวุ่นวายในสังคมกลบไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียงของการตลาด การบริโภค กระแสสังคม ข่าวสาร หรือความคาดหวังต่างๆ ที่มันถาโถมเข้ามาตลอดเวลา พอเขาได้สัมผัสกับความสงบข้างในนี้แล้วเนี่ย เขาจะพบกับความรู้สึกเออพอใจในตัวเองอะครับ contentment ที่มันไม่ต้องวิ่งไล่ตามสิ่งเร้าข้างนอกอีกต่อไป เหมือนได้ยินเสียงดนตรีเพราะๆที่มันอยู่ลึกลงไปข้างในแล้ว มันพอแล้ว ไม่ต้องเปิดเพลงเสียงดังๆกลบอีกต่อไป ประมาณนั้นครับ
พอฟังแล้วก็นึกถึงตัวอย่างในประวัติศาสตร์ หรือในเรื่องเล่าต่างๆ ก็มีไม่น้อยเลยนะคะ อย่างเรื่องเล่าจื้อที่ว่ากันว่าทิ้งปรัชญาเต่าไว้แล้วก็เออหายตัวไปเลย หรือภาพของพวกปราชญ์นักพรตหรือศิลปินหลายๆ คนที่มักจะเลือกใช้ชีวิตแบบสันโดษห่างจากความวุ่นวาย มันดูเหมือนเป็น pattern ที่เกิดขึ้นซ้ำๆนะคะทำไมถึงมีแนวโน้มแบบนี้เกิดขึ้นกับคนที่เข้าถึงความเข้าใจบางอย่างล่ะคะ
มีคำอธิบายหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ คือสัจธรรมหรือความจริงเนี่ยมันไม่สามารถไปยัดเยียดหรือบังคับกันได้นะครับ เราไม่สามารถไปทุบตีใครให้ตื่น หรือตะโกนใส่หูให้เขารู้แจ้งได้หรอกครับ การตื่นรู้มันเป็นกระบวนการข้างในที่ละเอียดอ่อนมากๆ เหมือนดอกไม้ที่จะบานเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมของมันเอง เพราะฉะนั้นคนที่ตื่นรู้แล้วเนี่ย เขาก็มักจะไม่พยายามไปเปลี่ยนแปลงโลกด้วยการป่าวประกาศหรือโฆษณาตัวเอง แต่จะดำเนินชีวิตตามความเข้าใจนั้นไปอย่างเงียบๆเป็นธรรมชาติ การดำรงอยู่ของเขานั่นแหละครับ คือข้อความที่ส่งออกไป แล้วใครที่พร้อมหรือกำลังแสวงหาสิ่งเดียวกันอยู่ ก็จะถูกดึงดูดเข้ามาเอง นี่คือการปล่อยวางนะครับ ไม่ใช่การปฏิเสธสังคมไปซะหมด เขาก็อาจจะยังอยู่ในสังคมทำกิจกรรมต่างๆ เหมือนเดิม แต่ทำด้วยท่าทีที่มันเบาสบายขึ้นเยอะ เหมือนคนที่รู้ตัวว่ากำลังเล่นเกมอยู่ ไม่ได้ยึดติดกับผลแพ้ชนะของเกมนั้นแบบจริงจังเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
ตั้งแต่มองแบบไม่เข้าใจ เยาะเย้ยว่าเป็นพวกเพ้อฝัน หนีความจริงอะไรแบบนั้น หรือบางทีก็มองแบบอุดมคติไปเลยว่า เป็นนักบุญผู้ลึกลับไปซะงั้น แต่สิ่งที่มักจะขาดหายไปก็คือความเข้าใจจริง ๆ ว่า เอ๊ะ เขากำลังทำอะไร หรืออยู่ในสภาวะแบบไหนกันแน่ ทำไมการทำความเข้าใจคนกลุ่มนี้มันถึงดูเป็นเรื่องท้าทายสำหรับสังคมส่วนใหญ่จังเลยคะ
ครับ จุดที่น่าวิเคราะห์เลยก็คือ โครงสร้างของสังคมส่วนใหญ่นะครับ มันขับเคลื่อนด้วยการกระทำการแข่งขัน การสร้าง การพัฒนา การทำให้เกมเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ ไม่หยุดหย่อน ทีนี้คนที่ก้าวออกมาจากเกม หรือลดระดับความจริงจังในการเล่นเกมลงไปเนี่ย ก็เลยกลายเป็นเหมือนเออสิ่งแปลกปลอม หรือตัวก่อกวนไปโดยปริยาย คือไปก่อกวนระบบความเชื่อแล้วก็วิถีปฏิบัติเดิมๆของสังคมอะครับ การดำรงอยู่ของเขาที่มันเงียบๆ ไม่แย่งชิง ไม่แสวงหาเนี่ย แม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจต่อต้านอะไรเลยนะครับ แต่มันกลับเป็นการปฏิวัติเงียบที่ไปท้าทายคุณค่าหลักๆ ที่สังคมจำนวนมากยึดถืออยู่ อย่างเช่นเรื่องความสำเร็จทางวัตถุ ชื่อเสียง หรือว่าอำนาจอะไรทำนองนั้นครับ
แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วพวกเขาไร้ประโยชน์ต่อสังคมจริง ๆ หรือเปล่าคะ อย่างที่บางคนอาจจะเผลอตัดสินไปแล้ว แหล่งข้อมูลที่เราศึกษามาให้มุมมองที่ตรงกันข้ามเลยนะคะ มีการเปรียบเทียบอันนึงที่แบบว่าส่งพลังมากๆว่า พวกเขาเหมือนรากไม้ที่ซ่อนอยู่ใต้ดินนะคะ ถึงจะมองไม่เห็น แต่กลับเป็นส่วนสัมพันธ์ที่คอยหล่อเลี้ยงให้ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งก็คือสังคมเนี่ยสามารถยืนหยัดอยู่ได้ พวกเขาทำหน้าที่เหมือนเป็นสมดุล คอยดึงรั้งไม่ให้สังคมพุ่งไปข้างหน้าอย่างสุดโต่งจนเสียศูนย์ไป เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจเงียบๆว่าชีวิตมันยังมีมิติอื่นที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องการผลิต การบริโภค แล้วก็การแข่งขันที่ไม่สิ้นสุด ฟังแล้วก็อืมทำให้เราต้องฉุกคิดเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ อิทธิพลของพวกเขาเนี่ยจึงไม่ได้มาจากเสียงดัง หรือการเรียกร้องความสนใจอะไรเลย แต่อาจจะมาจากสิ่งที่เรียกว่า แรงดึงดูด หรือรัศมีบางอย่างแทน ความสงบ ความมั่นคงข้างใน หรือความรู้สึกปลอดภัยที่มันแผ่ออกมาจากตัวตนนะครับ มันสามารถดึงดูดผู้คนได้เองโดยไม่ต้องพยายามเลย เหมือนกองไฟในคืนที่หนาวๆนะครับ ไม่ต้องตะโกนเรียกลูกค้า แต่คนก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่น แล้วก็เดินเข้ามาใกล้เอง การดำรงอยู่ของพวกเขาแม้จะเงียบๆแต่มันก็ทำงานของมันอยู่ มีผลกระทบในแบบที่มันละเอียดอ่อนกว่าที่เราคิดครับ
แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ มันเชื่อมโยงกับชีวิตของคนทั่วไปอย่างเราๆยังไงได้บ้างคะ แหล่งข้อมูลก็พูดถึงความเป็นไปได้นะคะ ที่บางคนอาจจะเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดอันเงียบงันแบบนี้ในตัวเองบ้างแล้ว อาจจะเป็นความรู้สึกเหนื่อยๆกับการต้องแสดงตัวตนตลอดเวลาในโลกโซเชียลหรือในที่ทำงาน หรือความรู้สึกว่างเปล่าแม้ว่าจะไล่ตามสิ่งที่สังคมบอกว่าดี หรือสำเร็จมาได้แล้วก็ตาม แต่ในขณะเดียวกัน ก็ยังมีความลังเลใจไม่กล้าที่จะถอยออกมาจริง ๆ เพราะกลัวว่าจะถูกเข้าใจผิด กลัวถูกตัดสินหรือถูกปฏิเสธจากกลุ่มนะคะ
นะครับ เขาชวนให้คิดว่าจะเป็นยังไงหากการถูกสังคมปฏิเสธ หรือไม่ยอมรับนั้น แท้จริงแล้วมันคือประตูสู่อิสรภาพ หรือจะเป็นยังไงหากการต้องไม่ต้องเป็นจุดสนใจ หรือการถูกมองข้ามไปบ้าง กลับกลายเป็นพลังอีกรูปแบบหนึ่ง มันคือการตั้งคำถามถึงการเลือกครั้งสำคัญเลยนะครับ ว่าเราจะเลือกความจริงแท้ข้างในตัวเรา หรือจะเลือกการยอมรับจากข้างนอก จะเลือกความเรียบง่าย หรือจะเลือกความหรูหราที่ต้องคอยประโคมแสดงอยู่ตลอดเวลา บางทีการค้นพบตัวเองครั้งใหม่อาจหมายถึง การยอมแลกเสียงปรบมือจากฝูงชน กับความเงียบสงบที่แท้จริงในใจก็ได้นะครับ
แต่จุดนี้คงต้องขีดเส้นใต้ไว้ชัดๆเลยนะคะว่า นี่มันไม่ใช่การแสดงบทบาทของการเป็นคนลึกลับ หรือว่าจงใจทำตัวให้ดูเหมือนหายตัวไป เพื่อเรียกร้องความสนใจในอีกรูปแบบหนึ่ง อันนั้นมันก็ยังคงเป็นเกมของอัตตาหรืออีโก้อยู่ดีใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
อาจนุ่มนวลไม่ได้ป่าวประกาศอะไรเลย เหมือนดวงอาทิตย์ที่ค่อยๆลับขอบฟ้าไปตอนเย็น มันไม่ได้เรียกร้องให้ใครมาสนใจ แต่การลับหายไปของมันนั่นแหละค่ะ ที่เปิดพื้นที่ให้ดวงดาวและความงามของท้องฟ้ายามค่ำคืนได้ปรากฏขึ้นมา
ถูกต้องเลยครับ และถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกเนี่ย มันก็ไม่ใช่การหลบหนีออกจากโลกนะครับ แต่มันคือการมาถึงหรือเดินทางถึงสภาวะที่เป็นจริง ยิ่งกว่าเดิมต่างหาก เป็นการมาถึงแก่นแท้ที่อยู่ภายใต้เปลือกของการแสดงออกทั้งปวง พวกเขาก็ยังคงดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้นะครับ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเหมือนเดิม แต่ไม่ได้เป็นของโลกนี้อีกต่อไปแล้ว ในแง่ของการยึดติดหรือการถูกครอบงำโดยกระแสของมัน พวกเขาเหมือนกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในคลื่นความถี่ที่มันแตกต่างออกไป ซึ่งความแตกต่างนี้เราอาจจะสัมผัสได้ด้วยความรู้สึก แม้ว่าจะไม่จำเป็นต้องได้ยินเป็นเสียงดัง ๆ ก็ตามครับ
ถ้าจะสรุปหัวใจสำคัญการพูดคุยของเราในวันนี้ การหายไปของผู้ที่อาจเรียกว่าตื่นรู้เนี่ย ก็เลยไม่ใช่การขาดหายไปหรือความว่างเปล่า แต่เป็นการเปลี่ยนรูปแบบของการดำรงอยู่เสียนะคะ เป็นการหยั่งรากฐานชีวิตลงในการเป็น being อย่างแท้จริง มากกว่าที่จะวนเวียนอยู่กับการแสดง performing เพื่อให้คนอื่นยอมรับ มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการ และเป็นการกลับคืนสู่สภาวะที่เป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง
ใช่เลยครับ อาจจะพูดได้ว่าการใช้ชีวิตที่มันสอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็คือการค่อยๆหายไปจากโลกแห่งภาพลวงตา มายาคติ และก็ความคาดหวังต่างๆ ที่สังคมสร้างขึ้นมานั่นแหละครับ และในขณะเดียวกัน มันก็คือการปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในมิติของสัจธรรม หรือความจริงแท้ของชีวิต มันคือการเดินทางกลับบ้าน กลับสู่ความเป็นตัวเองอย่างสมบูรณ์ที่สุดครับ
ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถาม ที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันมา เพื่อให้ลองนำไปขบคิดกันต่อดูค่ะ แหล่งข้อมูลชี้ว่า เส้นทางของผู้ที่ตื่นรู้ และเลือกความเงียบเหล่านี้ อาจเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจให้เราหันกลับมาระลึกถึงความเงียบสงบภายใน ที่จริง ๆ แล้วเราทุกคนก็มีอยู่แล้วในตัวคำถามก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นคะ ไม่ใช่แค่กับใครคนใดคนหนึ่งนะ แต่กับสังคมโดยรวมเลย หากผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มหันมาให้คุณค่ากับความเงียบและความสงบภายในนั้น มากกว่าเสียงดังและความวุ่นวายภายนอกที่เราคุ้นเคยกัน โลกแบบไหนกันที่อาจจะค่อยๆ ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างเงียบๆ แทนที่โลกปัจจุบันที่เราอยู่กันคะ